สังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิ
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ บ่ว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวเหมยบ้านป่าอีกแล้วเนาะ โดยพบพ้อกับสาวเหมยบ้านป่ากะบ่ได้ไปทางใดมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะเพราะว่าสิมีงานหรือว่าเฮ็ดบุญเรือนนี่แหละเนาะ ทางเราก็บ่ได้ไปทางใด ก็เลยอยู่เรือน เก็บเครื่องของเนาะ ล้างถ้วยล้างชามว่าซั่นซะ เพราะว่ามื้ออื่นก็เป็นแม่นตั้ง หรือว่าแม่นเฮ็ดเนาะ ก็คือมื้อวานนี้ทางเราก็ได้เฮ็ดตอกเฮ็ดต้นอิหยังไปเรียบร้อยเนาะ ก็คือในมื้อนี้สาวเหมยเองก็สิมาหาอนามัยตู้หยอกตู้เย็นหั้นแหละเนาะ ก็เฮ็ดเวียกเรือนหั้นแหละ <laughs> จั่งใดก็เพื่อบ่เป็นการซักช้าเสียเวลาเนาะ ก็ได้เข้าไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเลย เพราะว่าทางสาวเหมยเองก็บ่ได้ไปทางใด ก็คือติดธุระอันนี้เนาะ จั่งใดก็สิได้เข้าไปเลย เพราะว่านี่ก็บริเวณแถวอ้อมเรือนเนาะ อันนี้ก็มีอันหมากอึอีกเด้ เบิ่งๆ สาวเหมยสิให้เบิ่ง นี่ สาวเหมยสิให้เบิ่ง มีอิหยัง อ้อมเรือนนี่ก็มีหมากอึน้อย นี่ นี่ เราก็เอาไว้เพื่ออันแกงหน่อหมอกแกงหน่อไม้เนาะ ในนี้ก็มีคือกัน เบิ่งๆๆๆๆ นี่ มีผอกมีผัก อันนี้หาทางเราเอิ้นนี่เผือกจีน คือว่าจั่งใดเนาะ นี่ อันนี้ก็ผักหอม นี่ เราก็สิปลูกไว้แบบนี้ อันนี้ก็หัวข่า <laughs> ก็ใกล้น้ำอยู่ มันหากบวมน้ำติเนาะ หมากอึ ส่วนหลายหมากอึก็สิค่อยมี อันนี้ก็คือกกหมากมี่ นี่พ่อแม่พี่น้อง ปกติหะสิเป็นหลายเด้ อันนี้ค่ะ แต่ว่าอันนี้ของเพิ่นก็สิขึ้นมาแถวนี้ หมากมี่ นี่ ก็คือทางสาวเหมยเองแต่เก่าก็ไปหาทางน้องมะนาวหรือว่าน้องเต้าเนาะ แต่ในมื้อนี้เองสาวเหมยก็บ่ได้ไปหาทางแม่เพิ่น ปกติก็สิไปหาแต่ทางแม่เพิ่นหั้นแหละเนาะ มีแต่ไปหลิ้นไปหัวนำแม่เพิ่น ไปเยี่ยมไปยามเนาะ ไปถามอาการของทางน้องเต้าเพิ่นหั้นแหละ เป็นจั่งใด เพิ่นมามื้อใดเนาะ แต่ทางสาวเหมยเองก็บ่ได้ไป ก็คือสิเป็นมื้ออื่นพู้นแหละ แล้วเวียกแล้วงานแล้วสาวเหมยเองก็สิลงไปหาเพิ่น เพราะว่าเราก็อยากถามเรื่องราวข่าวคราวของทางน้องเพิ่นเนาะ ก็เป็นห่วงหั้นแหละ แต่ว่าตอนนี้ก็ได้ยินข่าวๆ มาว่าอาการเพิ่นดีขึ้นว่าซั่นซะ แต่เฮาก็ดีใจเนาะ ก็ดีใจเด้ที่ว่ามีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นได้เห็นมีการປິ່ນປົວทางน้องเต้าหรือน้องมะนาวเพิ่นเนาะ ทางใดสาวเหมยเองก็สิได้เข้าไปอนามัยเฮือนก่อนเด้อเนาะ ไป นี่สาวเหมยเองสิมาอนามัยตู้เย็นเนาะ ก็ขอโทษขออภัยนำความเปื้อน <laughs> เพราะว่าคือเฮาก็มีแต่เอาใส่หั้นนะ ก็เลยบ่ได้ออก ก็เลยในมื้อนี้ก็บ่มีเวลาหั้นแหละ เพราะว่าก็เลยสิเอาทำความสะอาดเลย อันนี้ก็น้ำกอกน้ำก้อนใส่แต่เมื่อคืนนี่แหละ นี่กะขอขอบมุกขอบใจนะ ทางพี่น้องเพิ่นได้ฝากอีหยัง นี่พ่อแม่พี่น้องเคยเห็นบ่นี่ อันนี้เขาเจ้าเอิ้นอีหยังเกาะ ตาว เฮ้ย บ่แม่น นางเลา โอ้ยเนาะ สาวเหมยเองกะ โอ้ นางเลา มาเขาเจ้าสิปอกมาให้เลยเด้นี่ นางเลากับสานนี่ อาหาร โอ้ย หากินยากแท้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ นี่เฮาแกงใส่อันกระดูกหมูเนาะ หรือว่าอันใด <coughs> เพราะว่าทางช่วงนี้สาวเหมยเองก็บ่สบาย ทางสาวเหมยเองก็บ่สบายเด้ เสียงก็แหบๆ แหน่ อันนี้ก็คือแบบว่า พุ้นแหละ พุ้น พี่น้องทางบ้านนายอนเนาะ ของเพิ่นเอามาให้ ก็เมืองอัสสะพรพุ้นแหละเนาะ เพิ่นก็ส่งมาให้เมื่อวานนี้ให้เฮ็ดแกง ก็คือว่าในมื้ออื่นเฮาสิเฮ็ดบุญหั้นนะ บุญเฮือน ก็เลยมีสิเฮ็ดข้าวปุ้นพร้อม แล้วก็เฮ็ดอ่อมนางเลาใส่ไก่หรือว่าใส่หยังก็จั่งว่ากันเนาะ นี่มีแมวน้อยอีกเด้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งทางสาวเหมยเองก็สิหาจัดเครื่องเนาะ แล้วก็สิล้างทำความสะอาดนั่นแหละ หลังจากที่เฮาล้างเนาะ อนามัยหมดทุกอย่าง สาวเหมยเองก็จะเอาเครื่องเข้าไป มันจักเป็นชิ้นนะ โอ้ เข้าคืนไว้กินเนาะ มีหนู มีปลา หนังงัว แดกตู้เข้าไป แดกเข้าไป พื้นที่เก็บมันน้อย โอ้ อะไรอ่ะ มันอยากไหลคืน ໄປແກ້ເມື່ອຍ. ຈະໄປຖິ້ມ. ອັນນີ້ກໍຄືກັນບໍ່ໃຫ້ເໝັນຄືເກົ່າເນາະ. ເຮົາຊິເອົາຖ່ານດັງໄຟ. ແລ້ວມັນກໍບໍ່ເໝັນ. ເຊື່ອສາວເມຍໄດ້. ສາວເມຍເວົ້າບໍ່ເຄີຍຕົວະ. <laughs> ນີ້ເຮົາກໍປິດເລີຍ. ເກັບກິບ. ນີ້ໃສ່ເບິ່ງ. ອັນນີ້ກໍເປັນໝາກລະມົດ ແຕ່ບໍ່ແມ່ນຂອງເຮົາປູກເນາະ ບ້ານເຂົາເຈົ້າ. ແຕ່ພໍດີງາພີ້ນະ ເຮົາກໍເລີຍໄດ້ກິນ. ໂອ້ ດົກເລີຍພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ນີ້ເນາະ ມີຕົ້ນໝາກຮວກ ຕົ້ນໝາກມ່ວງ ນີ້. ກະນີ້ເນາະ ເພາະວ່າທາງເຮົາກະໄດ້ມັດຕົ້ນນີ້ ເພາະວ່າເຮົາກະຊິໄດ້ລົງວັດ ເອົາລົງວັດເນາະ ເພາະວ່າເຮົາຊິເອົາເຊີນເພິ່ນຂຶ້ນມາເຮືອນກ່ອນ ເຮົາກະຈັ່ງລົງໄປວັດເນາະ. ເຮັດພາເຂົ້າແດ່ ພາເຂົ້າມີຫົກພາ ຫົກພາເຈັດພານີ້ແຫຼະເນາະ. ນີ້ຕົ້ນ <laughs> ນີ້ຕົ້ນນີ້ກໍຄືຂອງສາວເມຍເອງ ເຮັດເອງເນາະ. ເຂົາວ່າອັນນີ້ກໍຕົ້ນ ຖ້າເປັນເງິນກີບກໍຕົກຢູ່ 100,000 ກີບ. ສາວເມຍກໍເລີຍເຮັດແບບນີ້ເອົາ. ງາມບໍ່ ງາມບໍ່ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ? ນີ້ ມີກະ ຖ້າເປັນເງິນກີບເຮົາກະເງິນ 2,000 ກີບ ອັນນີ້ເນາະ ໃບ 2,000 ກີບ. ນີ້ ສາວເມຍກໍເຮັດຖືເອົານີ້ ນີ້ ແບບນີ້ເນາະ ນີ້ ນີ້ ຫຼືວ່າຊິເຮັດແບບນີ້ ແບບນີ້ກໍງາມ ງາມແບບເຮັດແບບ ອັນນີ້ກໍເຮົາເຮັດແບບແນມອอกມາກໍ ໂອ້ ຄືຫຼາຍແບບນີ້ຫັ້ນນະ. <laughs> ເດ້ໆໆ ນີ້ ເຮົາກໍເຮັດ ນີ້ເດ້ ອີຫຍັງມັນເປັນໄດລະ ລົມພັດ.
ນີ້ ອັນນີ້ກໍຕົ້ນ ຖ້າເປັນເງິນກີບກໍຈຳນວນມີຢູ່ໃນນີ້ກໍ 50,000 ກີບ. ນີ້ ມາອັບ ມາໃຫ້ເບິ່ງ ນີ້ແຫຼະເນາະ. ນີ້ ອັນນີ້ກໍຕົ້ນໂພເງິນ ແມ່ນເດ້ເນາະ ຕົ້ນໂພເງິນ ໂພເງິນ ຫຼື ໂອ້ ບໍ່ແມ່ນໂພທອງ ໂພຄຳເດ້ເນາະ ຄຳເນາະ ຄັນພາສາບ້ານເຮົາເອີ້ນກໍຄຳ. ອັນນີ້ກະເງິນບໍ ແມ່ນເລີຍເນາະ. ນີ້ ເພາະວ່າທາງສາວເມຍເອງບໍ່ໄດ້ໄປທາງໃດເນາະ ກະຢ່າພ້າວເບື່ອ ເປີດ ພ້າວເປີດ ພ້າວເບື່ອກັນເດີ. ນີ້ ອັນນີ້ກໍມີແມວໂຕນ້ອຍ ເລກອອກໂຕນີ້ບໍ່? ບອກດູເລກອອກໂຕໃດ? <laughs> ສົມມຸດວ່າອອກອີ່ຫຼີແພງເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ ກໍເລີຍ ກະໄດ້ເລກເດັດເລີຍເນາະ. ດຽວສາວເມຍເອງກໍຊິຂໍອະນຸຍາດເກັບຕົ້ນໄວ້ກ່ອນເນາະ ເພາະວ່າຢ້ານລົມພັດ ຫຼືວ່າຢ້ານລູກສາວເມຍເອງມາດຶງຫັ້ນນະ.
Saṅgho ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho.
ຕັດເອົາເລີຍເຈົ້າເດີ.
Cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Nimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Buddhaphalappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ Balaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Sukho buddhānaṃ to sukhassa dhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Divā tapati ādicco rattiṃ ābhāti candimā khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Hiriottappasampannā sukkadhammasamāhitā sappurisā loke devadhammāti vuccare. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Suvaṇṇabhūmiṃ gatvāna so anuttaraṃ mahiddhikā pisāce niddhamitvāna brahmajālaṃ adesayi. Sabbe yakkhā palāyantu. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu ciraṃ rakkhantu sāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu ciraṃ rakkhantu pāṇino. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu ciraṃ rakkhantu no sadā. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu sotthiṃ gacchantu devatāgatā. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako
บ่ได้ อุ้ย บ่ถ่ายเลยที่ได้
เนาะ กำลังกินข้าวอยู่
Abyāpajjhā hontu, sabbe sattā anīghā hontu, sabbe sattā sukhī attānaṃ pariharantu. Sukhī sukhī. ส่วนบุญกุศลที่พวกข้าน้อยทั้งหลายได้ทำลงแล้ว ในเวลาวันนี้ ขออุทิศไปหาดวงวิญญาณสรรพสัตว์ทั้งหลาย เบื้องบนแต่พรหมโลกลงมา เบื้องต่ำแต่อเวจีขึ้นมา ขออุทิศสรรพสัตว์ทั้งหลาย เบื้องบนแต่พรหมโลกลงมา และเบื้องต่ำแต่อเวจีขึ้นมา ตลอดอนันตจักรวาล เดือนอะไร เดือน 1 เดือน 1 ออกมาจากคำว่า เดือน 1 แฮม เดือน 1 นะ แฮม 11 ค่ำ มีพระภิกขุและสามเณรเจ้ามาเป็นประธาน มาเป็นพยาน ให้แก่พวกหมู่ข้าน้อยทั้งหลาย ในส่วนนี้และส่วนหน้า นับบอกว่าเถิด Imāni mayaṃ bhante bhattāni saparikkhārāni paccayadānāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho อิมานิ มายัง ภันเต มัตตกะภัตตานิ สะปะรุกขานิ ปัจจยทานานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยา